เป็นถูกเพราะอยู่กับมิโกปัจจุบันเป็นนักศึกษาสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ซึ่งเป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงวัฒนธรรม
อืม
เป็นหมอลำหน้าตาดีและเป็นศิลปินลูกทุ่งหมอลำน้องใหม่ค่ายแกรมมี่โกลด์ คุณ
พระชั้นไหนแกไม่เกินชั้นไหน
เดี๋ยวก่อนนะแกรมมี่โกลด์ในชั้นไหนเนี่ยยี่สิบปะ ไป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  ดีอ่ะ
ไปยืนพูดน้องตาอาอาเอา ตาเอาจ้าอาอาอา สาวสาวอ่ะ
จริงๆอ่ะอันเนี้ยเหมือนเขาเห็นเขาแชร์กันคือเขาไปพอไปดูคอมมงคอมเมนต์อ่ะเหมือนเขาแชร์กันมาแบบตั้งแต่แบบเดือนสามสี่เดือนที่แล้วแหละแต่เพิ่งเห็นแล้วแบบดีจังเลยอ่ะเขาไปอยู่ไหนทำไมไม่เห็น
อืม แล้วตอนที่ร้องในคลิปของเขาอะเขาไม่ได้แบบตั้งใจมากเลยนะ
ใช่ไหม
แบบคือแบบแบบใสๆร้องใสๆอะ
ใสๆอ่ะ แล้วเราคิดดิสมมติถ้าเราเป็นแฟนกันแล้วแบบเราเลิกกันแล้วเหมือนมันเข้าใจปะแล้วไม่เด็กว่า
จินตนาการอะไรถึงจุดนั้นน่ะฮะ
จริงๆตอนที่น้องบอกว่าผัวยังคิดถึงไอ้จริง
เติ้ลเติ้ล
ให้อภัยให้อภัย
เติ้ลเป็นผัวเติ้ล จุดนี้ต้องทำกันตรงนี้
เราเป็นเหมือนปลาที่
เป็นผัวนะไม่ใช่ไหมเนี่ย
เยอะ
โอ๊ยคิดถึงจุดนี้
อันนี้แต่ไม่แน่ใจน้องยังไม่มีเขาบอกเป็นนักร้องนะน้องใหม่แสดงว่าต้องมีผลงานแล้ว
ยังไม่ออกใช่ไหมคือกำลังอะไร
ออกยังอ่ะ ไม่
มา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  มากำลังจะออก
เพราะว่าถ้าถ้าออกนี่ต้องดังมากอ่ะยังไม่ออกยังไม่ออก
ไม่ออก
รอรอรอฉันจะเป็นแม่ยกเลย
แต่ก็มีสายมาบอกว่าเรายังไม่เปิดเผยกับใคร ทางเราที่บอกทุกคนไปหมดทำไม มีสายจากเบื้องบนมา
เอาไม่รู้แล้วก็ขอให้น้องท่านยังไม่ออกก็ขอให้น้องได้ออกแล้วถ้าออกจะเป็นในนี่ให้แม่ยกแม่ยก
เออ แหมแหม กลางกลางเชีย
ก็ก็ไม่ถามมาบอกว่าออกแล้วตรงนี้
เริ่มช็อกไปเอง
บอกว่าก็เลย อ่ะ
อ่ะหมดน้องสาวแล้วมาที่น้องคนนี้บ้าง
เออนี่น้องฝรั่ง
อันนี้แชร์มาจาก Nine Entertainment ไอ้ Nine Entertainment